ลูกจ้างกรีดยางพาราชาวมอญสี่คนขับรถจักรยานยนต์พร้อมรถเข็นถูกรถยนต์ชนจนเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาม ด้านสวตราดเปิดสำนักงานรับเรื่องร้องทุกข์และใช้ประสานคนไทยพลัดถิ่น ขณะผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดงานวันคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และรายงานพิเศษคนพลัดถิ่นกับการได้รับสัญชาติไทย ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
ลูกจ้างกรีดยางชาวมอญถูกรถยนต์ไม่ทราบรุ่นยี่ห้อชนขณะกำลังออกไปกรีดยางเสียชีวิตคาที่หนึ่งคนและบาดเจ็บอีกสามคน พันตำรวจโทวิเชียรปั้นสุขพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณสะพานคลองยาถนนสายแสนตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมีผู้บาดเจ็บจำนวนสามรายและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขตอำเภอเขาสมิงตรวจสอบและรับ ผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายหญิงสองรายเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำส่งโรงพยาบาลเขาสมิงส่วนผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งรายนอนอยู่กลางสะพานคลองยาสภาพแขนขาหักอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีทราบชื่อต่อมาคือนางออม ห่างจากร่างผู้เสียชีวิตประมาณกว่า ยี่สิบ เมตรพบรถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและรุ่นหมายเลขทะเบียนกไก่ยอยักษ์คอควายสามสามศูนย์จันทบุรีถูกชนตกลงไปในร่องข้างถนนพร้อมรถเข็นเล็กหนึ่งคันทั้งใส่น้ำยางพาราอีกสามใบมีดตัดยางและอุปกรณ์อื่นๆตกเกลื่อนถนนสอบถามแรงงานต่างด้าวที่รู้จักกับนางออมบอกว่าในช่วงเวลาดังกล่าวแรงงานที่มารับจ้างกรีดยางจะตื่นขึ้นมาเพื่อออกไปยังสวนของนายจ้างเพื่อกรีดยางส่วนนางออมก็กำลังเดินทางไปยังสวนที่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตรผู้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนรถชนกันจึงวิ่งออกมาดู เห็นแต่เพียงรถยนต์วิ่งมุ่งหน้าไปทางบ้านบางกระดานโดยไม่ทราบรุ่นสีและยี่ห้อแต่อย่างใดแต่สังเกตให้ไฟด้านหน้าข้างหนึ่งของรถหลุดห้อยลากไปกับถนนและพบผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจึงแจ้งเจ้าที่ตำรวจทราบ สมาชิกวุฒิสภาตราดเปิดสำนักงานรับเรื่องราวร้องเรียนและรับเรื่องประสานแปลงสัญชาติคนไทยพลัดถิ่น ที่อาคารเลียดปฐม ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายสุพจน์เลียดปฐม สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดตราด พร้อมคนไทยพลัดถิ่นจำนวน ห้าสิบ คน นายประเสริฐสิริ อดีตประธานหอการค้าจังหวัดตราด และผู้มีเกียรติร่วมเปิดสำนักงานร่วมในพิธีเปิดสำนักงาน สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดตราดขึ้น นายสุพจน์กล่าวว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตนเองต้องมาเปิดสำนักงานขึ้นเพื่ออะไร เพราะอีกไม่นานก็จะหมดวาระแล้ว ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า ในการทำงานเรื่องการแปลงสัญชาติทำให้มีประชาชนติดต่อทางโทรศัพท์ และสถานที่อื่นๆทำให้ไม่สะดวก ซึ่งการตั้งสำนักงานใช้เพื่อวันนี้โดยเฉพาะ และจะมีเจ้าหน้าที่ทนายความเพื่อปรึกษาหารือ และแม้จะหมดวาระวุฒิสภาแล้วก็จะใช้เหมือนเดิม เพียงแต่จะไม่มีป้ายเท่านั้น จังหวัดตราดเปิดเวทีเพื่อผู้พิการในงานวันคนพิการสากลจังหวัดตราด ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานวันคนพิการจังหวัดตราด ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร่วมกับชมรมคนพิการจังหวัดตราด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้น โดยมีคนพิการจำนวนมากเข้าร่วมงาน นางนันทกา วัฒนาประยูร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดกล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนตระหนัก ถึงการให้ความสำคัญกับคนพิการให้สามารถดำรงชีวิตเช่นบุคคลปกติ ทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนพิการได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายอาทิ การมอบรางวัลให้กับหน่วยงาน องค์กร ที่สนับสนุนงานด้านคนพิการดีเด่น การแสดงของผู้พิการ และเยาวชนจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราด การจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าจากฝีมือของผู้พิการ การมอบรางวัลให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ที่จัดสวัสดิการสำหรับผู้พิการ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมนันทนาการ และการมอบของขวัญให้กับผู้พิการที่เข้าร่วมงานตลอดจนการรับขึ้นทะเบียนของผู้พิการ ซึ่งปัจจุบันจังหวัดตราดมีฐานข้อมูลผู้พิการแล้วกว่า สี่พัน ราย และกำลังอยู่ระหว่างการสำรวจเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้รับสิทธิต่างๆจากภาครัฐ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เอาใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
รายงานพิเศษคนไทยพลัดถิ่นกับการได้รับสัญชาติไทยตอนที่หนึ่ง
อ้าวหนึ่งสองสาม
หลังการเปิดสำนักงานสมาชิกจังหวัดตราด นางสาวหนูเพียรสุขสวัสดิ์อายุ สามสิบแปด ปี ได้เข้าไปในสำนักงานแล้ว เดินชมนิทรรศการภายในห้อง และได้เดินเข้าไปหานายสุพจน์เลียดปฐม สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดตราด ที่กำลังยืนสนทนากับแขกที่มาร่วมงาน แล้วพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ และมีน้ำตาที่ซึมออกมาท่ามกลางสายตาหลายคู่ที่มองมาที่เธอ โดยเฉพาะสวสุพจน์เลียดปฐมที่ยืนนั่งรับคำขอบคุณจากเธอ
ขอบคุณมากเลยค่ะ มากขอบคุณมากหนูไม่รู้ว่ามันอยู่ในใจอะ มันพูดไม่ออกนะคะแต่รู้แต่ว่าขอบคุณท่านมาก สามสิบแปดปีสามสิบเก้าปีกับการเป็นอพยพเชื้อสายไทยเกาะกง วันนี้มีคนเห็นคุณค่า มีน้ำใจที่ช่วยเราตรงๆจริงๆอะค่ะ
นี่คือภาพและความรู้สึกตื้นตันของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกเรียกว่าคนต่างด้าว และรู้ว่าวันนี้ตนเองกำลังมีชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องไร้สิทธิมานานตลอดชีวิตของเธอ
คือสามสิบคนเนี่ยค่ะเขาได้โดยที่เขาไม่รู้ว่าใครคือคนที่ช่วยจริงๆอะ อยากให้
เชื้อสายไทยเกาะกง หนูคิดว่ายังมีคนที่ว่าช่วยและช่วยเหลือหนูจริงๆอะค่ะ มีคนที่ช่วยได้มากกว่านี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เห็นวันนี้แล้วรู้สึกแบบ ดีใจมาก มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในใจหนูแล้ว มันดีใจมันตื้นตันใจมันพูดไม่ออกอะค่ะ บางครั้งอะค่ะ หลังจาก หลัง
นางสาวหนูเพียรบอกอีกว่า ชีวิตที่กำลังเกิดใหม่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น มีอิสระและมีสิทธิเหมือนกับคนไทยคนอื่นๆเสียที
สิทธิก็คือเราไม่มีสิทธิด้าน เรื่องรักษาสามสิบบาทยอมรับว่าเรารักษาได้ แต่ว่าเรื่องการเดินทาง เรื่อง ถือสิทธิ์ในการ ทรัพย์สินต่างๆ เราก็ไม่มีสิทธิ์นะคะ ต้องโอนไปให้ญาติหรือว่าพี่น้องที่ว่าเขาได้บัตรไทยมาก่อนแล้วให้ยกให้เขามาถือนี่ให้อะค่ะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากมากแน่นอนค่ะ แล้วหลุดพ้นจากคำดูถูกว่าเราเป็นเขมร แต่ใจหนูคิดอยู่ตลอดว่าหนูไม่ใช่เขมร หนูแค่ว่าอพยพหลบหนีภัยสงครามเข้ามา หนูจำความได้ หนูก็อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ
นางสาวหนูเพียรยังกล่าวขอบคุณ สวสุพจน์เลียดปฐม ที่ทำให้ครอบครัวของตนเองมีวันนี้
ก็ขอบคุณท่านมากค่ะ คือท่านก็เห็นนะคะว่าเราเดือดร้อนกันจริงๆ แล้วก็ช่วยในตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต่อมาในช่วงบ่าย คนไทยพลัดถิ่นกว่า ห้าร้อย คน ได้เข้ามารอการรับรองสิทธิจากกรรมการรับรองสิทธิทั้ง เจ็ด คน เพื่อทำหลักฐาน เพื่อให้รัฐบาลให้สัญชาติเป็นคนไทยในอีกหนึ่งปีข้างหน้า นายสุพจน์เลียดปฐมได้รับกล่าวถึงสิ่งที่ได้ทำเพื่อคนไทยเกาะกูดที่ไม่ได้สัญชาติ คนไทยที่เกิดในแผ่นดินไทยแล้วไม่ได้สัญชาติไทย ซึ่งได้ดำเนินการผลักดันมานาน แม้วันนี้ขบวนการเพิ่งเริ่มและได้มีคนไทยเพียง สามสิบ คนที่ได้บัตรประชาชนไปแล้ว แต่ตนเองจะพยายามทำให้ทุกคนได้รับ ขณะที่นายธีระสลักเพชร สสจังหวัดตราดบอกว่า ตั้งแต่เข้ามาเล่นการเมืองปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาตลอดจนกระทั่งได้รับการเลือกตั้งเป็นสสตราด ก็ได้เข้ามาทำงานผลักดันต่อจนสามารถแก้กฎหมายสัญชาติฉบับใหม่ขึ้นมาให้ ผ่านสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาจนเป็นกฎหมาย ซึ่งวันนี้มีหลายคนที่ได้เป็นคนไทยแล้ว
การทำเรื่องนี้ เราทำสำเร็จหลายครั้งแล้วครับ ตอนนั้นใช้คำว่าแปลงสัญชาติ แต่ได้ครั้งละน้อยๆ ได้ไม่มากครับ แล้วก็ยากมากๆพี่น้อง กระบวนการตรงนี้ยากมากๆบางทีทำเสร็จแล้ว เรื่องไปค้างอยู่ที่ห้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่ต้องเอ่ยชื่อชื่ออะไรพรรคไหนไม่ต้องเอ่ยนะครับ ค้างไว้เฉยๆก็ได้ ไม่ลงนาม
สุดท้าย นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองได้ยืนยันว่า จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกำหนด โดยขณะนี้ทางอำเภอคลองใหญ่ได้ส่งรายชื่อไปแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ คน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกปลาบปลื้มของคนไทยพลัดถิ่นทุกคน จะได้รับสัญชาติไทยในเร็วๆนี้ จักริดแววคล้ายหงส์รายงาน
จากวันที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนนกว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
จังหวัดตราดจัดงานวันรัฐพิธีวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีข้าราชการประชาชนจำนวนมากเข้าร่วม นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมพิธีราชสักการะเนื่องในงานรัฐพิธีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมงาน ที่ศาลาประชาคมตราดผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่า การจัดพิธีครั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยวขับไล่อริราชศัตรูตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่านโดยเฉพาะการทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาที่กลายเป็นภาพลักษณ์ของความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเพื่อสร้างความเป็นเอกราชให้กับชาติไทยเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ทางจังหวัดตราดจึงได้จัดพิธีในครั้งนี้ขึ้นประกอบด้วยพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมรูปจากส่วนราชการและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆตลอดจนการกล่าวถวายราชสดุดีแด่พระองค์ท่าน จังหวัดตราดและมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เชิญชวนผู้สนใจแสดงกายกรรมการกุศลจากจีนแผ่นดินใหญ่กายกรรมกวางเจาปะทะกายกรรมฉางซา นายนิวัฒน์รัตนวิจิตรปลัดจังหวัดตราดกล่าวว่าจังหวัดตราดร่วมกับมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดตราดกำหนดจัดแสดงกายกรรมการกุศลจากสาธารณรัฐประชาชนจีนกายกรรมกวางเจาปะทะกายกรรมฉางซาในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ เวทีกลางแจ้งสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดทั้งนี้เพื่อเป็นการหารายได้สมทบทุนมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และสาธารณประโยชน์จังหวัดตราดสำหรับการจัดการแสดงกายกรรมดังกล่าวเปิดให้ชมเพียงสองรอบคือรอบแรกเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับเด็กและเยาวชนและรอบที่สองเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสำหรับประชาชนทั่วไปผู้สนใจสามารถซื้อบัตรราคา ห้าร้อย สามร้อย และ สองร้อย บาทผู้สนใจติดต่อซื้อบัตรได้ที่กลุ่มงานปกครองที่ทำการปกครองจังหวัดตราดชั้นสามอาคารศาลากลางจังหวัดตราดหรือที่ทำการปกครองอำเภอทุกแห่งได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า คณะกรรมการศาลเจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่จัดงานประจำปีและเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี เมื่อค่ำวานนี้ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายสุภวัฒน์ชวิตฤทัยกุลเป็นประธานเปิดงานประจำปีศาลเจ้าแม่ทับทิมโดยมีนายจิรพลสิรินานุวัฒน์นายอำเภอคลองใหญ่นายวิรชาญปทีปารยกุลนายกเทศบาลตำบลคลองใหญ่นายอาภากรเจริญผลนายกองค์การบริหารคลองใหญ่ นายกอบกุลชลาลัยสวเขตอำเภอคลองใหญ่ส่วนราชการและคณะกรรมการศาลเจ้าแม่ประชาชนอำเภอคลองใหญ่ร่วม โดยก่อนการเปิดงานได้มีการแห่องค์เจ้าแม่ทับทิมไปรอบๆในเขตเทศบาลตำบลคลองใหญ่เพื่อให้ชาวคลองใหญ่ที่เคารพนับถือได้ร่วมกันกราบไหว้ หากไม่มีเวลาไปที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม เนื่องจากองค์เจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอคลองใหญ่และชาวบ้านใกล้เคียงนับถือ เป็นสิ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนาน ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่ได้ขจรกระจายทำให้มีผู้เคารพเลื่อมใสและมากราบไหว้สักการะกันอย่างเนืองแน่น และการจัดงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการรักษาสืบสานประเพณีและหารายได้ ในการทำนุบำรุงรักษาศาลเจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่ รวมทั้งเป็นการแสดงออก ซึ่งความรักเคารพเลื่อมใสในองค์เจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่ สำหรับกิจกรรมภายในงานแสดงสินค้าหลากหลายชนิด ร้านมัจฉากาชาดของกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ การแสดงลิเก รำวงย้อนยุค และการแสดงของนักเรียน นักเตะตราด เอฟ ซี ซ้อมหนักเรียกกำลังเพื่อความฟิตของร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะรัฐพรแซ่ตัน เผยการฝึกซ้อมทีมยังไม่เพิ่ม แต่โค้ชต้องการให้ร่างกายแข็งแรง ที่สนามกีฬาจังหวัดตราด นักเตะตราด เอฟ ซี ทั้งหมด ทั้งไทยและต่างชาติกว่า ยี่สิบสอง คน เดินทางมาร่วมฝึกซ้อมประจำขึ้น เดินทางมาร่วมฝึกซ้อมประจำขึ้น โดยที่สตาฟโค้ชโดยประภาสนาคพงศ์ได้สั่งให้นักเตะทุกคนวิ่งออกกำลังกายเรียกกำลังเป็นหลักโดยวิ่งรอบสนามฟุตบอล และอบอุ่นร่างกายสลับกันไป เพื่อเรียกความฟิตของร่างกายเป็นหลัก เนื่องจากที่ผ่านมานักเตะตราด เอฟ ซี มีปัญหาในเรื่องกำลังที่เล่นกันไม่ตลอดเกมก็หมดแรง ขณะเดียวกันก็เล่นบอลบนพื้นสลับกันไปเพื่อความคล่องตัวในการเลี้ยงลูกบอลหลบคู่แข่ง ทั้งนี้รัฐพรแซ่ตานกล่าวว่าการฝึกซ้อมทีมทั้งการอุ่นเครื่องหรือการฝึกซ้อมปกติ โค้ชจะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายและการวิ่งเรียกกำลังขา ส่วนการเล่นเป็นทีมยังไม่เน้นมากนัก
ก็ ต่างคนต่างมาครับ ก็พยายาม เอ่อโค้ชพยายามปรับจูนกันครับผมก็เราก็ลองระบบเกมกันไปเรื่อยครับ เอ่อพละกำลังเราก็ยังขาดขาดกันอยู่ครับเขาก็มีคอร์สมีวิธีเสริมพละกำลังของพวกเราอยู่ครับ ก็เรา เราก็เน้นซ้อม เพราะว่าการฝึกซ้อมของเรามันล่าช้ากว่าทีมอื่นครับ อย่างที่สตาฟโค้ชบอกครับผมเขาก็พยายามเติมกำลังให้พวกเราครับทั้งเช้าและเย็นครับครับผมครับมันมันก็ต้องปรับจูนกันไปเรื่อยครับครับผมถ้าอย่างอย่างที่นโยบายของสโมสรบอกครับ มีมีแรงก็มีทุกอย่างครับครับผมเราก็เรื่องแรงครับสำคัญครับก็พยายามเติมแรงกันครับ เดี๋ยวก็ระบบเราเสริมกันทีหลังครับครับผมครับก็มันก็อาจจะมีปัญหา แรกๆครับ แต่มันมันเป็นฟุตบอลมันเราเรา เราเป็นวิถีทางของเราอยู่แล้ว เราก็ต้องปรับจูนให้มันเข้ากับระบบครับครับผม
ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณเทือกเขาอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ในช่วงที่อากาศหนาวเย็นลงเกษตรกรควรดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย ระยะนี้สภาพอากาศแห้ง และน้ำระเหยมาก ไม้ผลที่ดอกบานและติดผลแล้ว ชาวสวนควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งกำจัดวัชพืชภายในสวน เพื่อไม่ให้แย่งอาหารและน้ำจากไม้ผล นอกจากนี้ควรป้องกันกำจัดศัตรูพืชจำพวกเพลี้ยไว้ด้วย ในช่วงที่อุณหภูมิลดลง ผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรลดปริมาณอาหารลง เพราะสัตว์น้ำจะกินอาหารได้น้อย เศษอาหารที่เหลือจะทำให้น้ำเน่าเสียได้
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์